สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะวันนี้เราอยู่เกม Gundam G Generation ETERNAL นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ไปซุ่มเล่นมานะครับเลเวล 24 แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีระบบใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือระบบ Master League นะครับที่จะเอาไว้ PVP กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับแล้วก็ไต่ rank เพื่อรับของรางวัลในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Master League เนี่ยเล่นกันยังไงครับผมเข้าไปที่ Stage นะครับผมตรงนี้ เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ Master League จะเปิดเป็นเวลา 7 วันนะครับ season นะครับ Underway นะครับนี่เข้าไปเลยนะครับพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ไปดูกันก่อนนะว่าเล่นยังไงนะผมไปที่ how to play นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่านะครับถ้าเรานะครับเล่นเลือกคู่ต่อสู้นะครับทั้งหมดเนี่ย5คนเนาะจะมีให้เลือกนะครับถ้าเราเลือกคะแนนต่อสู้ที่สูงที่สุดเนี่ยเราก็จะได้คะแนนตรงนี้เยอะขึ้นนะครับผมต่อไปนะครับ เมื่อคะแนนตรงนี้นะครับคะแนนสกอร์ของเราเนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถรับรางวัลในกล่องได้นะยิ่งเราแบบไต่ rank ขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งรับของรางวัลในกล่องเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับผมต่อไปนะครับนี้ก็จะเป็นระบบใน Master League นะครับเขาบอกว่าระบบใน Master League เนี่ยนะครับจะเป็นแบบ auto นะครับผมจะไม่สามารถแบบต่อสู้เองได้นะเหมือนโหมดปกติเนาะแล้วก็ MOB เนี่ยมีผลต่อในการเคลื่อนไหวของหุ่นในโหมดนี้ด้วยนะครับผมเราก็ไปใส่ Mobility เพื่อให้หุ่นของเราเนี่ยเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะครับหรือว่าได้โจมตีก่อนประมาณนี้เราก็ไปโมหุ่นกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาลงนะครับผมไปที่อัปเกรดเลยนะครับหุ่นที่ผมจะเอาลงนะครับก็จะมี Strike Freedom นี่ Strike Freedom นะครับเดี๋ยวจะใส่เป็น Mobility แล้วกันนะครับมีหรือเปล่านี่นะครับบวก Mobility 100นะครับไม่รู้ว่าจะเร็วหรือเปล่ากดใส่ไปกดใส่ไปนะครับ เราเน้นเร็วนี่ด้วยนะครับ Aerial ผมก็จะเอาลงนะครับผมเดี๋ยวขอใส่เป็นแบบ Mobility นะเน้นเร็วเน้นเร็วนะครับผมเดี๋ยวขออัพ skill ก่อนเลยอย่าลืมอัพพวก skill อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อความได้เปรียบของเรานะฮะก็ถ้าใครเล่น UR หรือตัวอะไรเป็นหลักเนี่ยเราก็พยายามอัพ skill ให้เต็มเข้าไว้นะเดี๋ยวผมขออัพStrike Freedom ก่อนว่า Strike Freedom ผมเนี่ยตัวแบกทีมนะครับอัพไปเลยนะผมอัพไปเลยนะผมก็อย่าลืมอัพอันนี้ด้วยนะเผื่อเขาเข้ามาประชิดเรานะฮะนี่จะเป็นแบบโจมตีระยะใกล้นะส่วนใหญ่ท่าแรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะใกล้นะฮะแล้วก็ Aerial นะครับ Aerial เนี่ยก็ไปสุดพยายามอัพที่เป็นมีเอฟเฟกด้วยนะผมแต่ที่เหลือเนี่ยเราก็อัพเพิ่มความแรงนะครับถ้าไม่มีเอฟเฟกเนี่ยเราน่าจะอัพได้ถึงเลเวลเฮ้ยเลเวล5เลยเหรอเดี๋ยวผมไปดูตัวอื่นก่อนนะครับก็จะมีตัวนี้เนี่ยเราอัพเป็นนี่เลยโจมตีพื้นที่นะเน้นแรงนะฮะเน้นแรงแรงนะผมแบบใครมาอยู่ข้างหน้าเราเราก็ซัดเลยนะครับเต็มที่ แล้วก็ skill นี้นะผมอัพไปเลยให้สุด เพิ่มความแรงนะ อัพไปเลยนะผมอัพให้สุดไปเลยนะ skill level 5นะผมแรงนะ เละเลยอันนี้บวก critical ไป 20% ไอ้สุดนะ ตีทีนี่แบบจุกๆก็จะมีแค่นี้นะผมจะเอาลงเอาอันนี้ตัวนี้ลงนะครับแล้วก็อันนี้กับอันนี้นะครับเดี๋ยวขอใส่ของก่อนให้ครบทุกตัวก่อนนะเพราะว่าเรายังใส่ของไม่ครบยังเหลือเอเรียลนะเอเรียลยังอัพไม่สุดนะจะได้แรงๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับสำหรับ skill พวกนี้นะ แต่เอาไว้เพื่อความแรงนะครับผมอัพไปเถอะ ของเนี่ยหาไม่ได้นะน่าจะหมดแล้วนะครับส่วนแล้วก็อย่าลืมมาอัพคนด้วยนะครับวันนี้ผมอัพไปหมดแล้ววันนี้นะครับไม่มีทรัพยากรแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Master League มา สำหรับของรางวัลเนี่ยเราดูตรงนี้นะครับผม reward สำหรับของรางวัลเนี่ยก็จะมีเพชรแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญลีกนะ Master League นี่เลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเหรียญเนี่ยเอาไปใช้ที่ไหนเนาะก็มาที่ตรงนี้เลยนะผม League Shop ข้างล่างนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาโผล่ที่หน้า League Shop แล้วนะครับเราก็สามารถเอาเหรียญเนี่ยมาซื้อได้นะครับเฮ้ยมีซื้อเศษไอ้นี่ด้วยนะครับเศษUR นะครับก็แล้วก็ซื้อเศษ SSR ด้วยโอ้โหถือว่าคุ้มๆไปนะครับพยายามเก็บให้ถึง 2,000 เหรียญเนี่ยเราก็ได้แล้วครับ UR 1 ดาวเพิ่มอีก 1 ดาวเลยนะแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับที่อัพยานเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆปะเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับกดไปที่นี่ครับตรงนี้เลยนะครับผม Open Net เรามาเลือก Combat Score สูงๆไว้นะครับหรือว่าเอาอันนี้เราเอาอันนี้เลยนะครับเพราะว่าพลังค่าพลังโจมตียิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้ยิ่งได้ point เยอะนะครับกดไป นี่ตั้งไว้แล้วนะผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยไปลุยครับผมค่าพลังเราอ้าวยังต้องดาวน์โหลดอีกนะครับค่าพลังเราแบบ160,000ไงฝั่งนู้นก็40,000โอ้ชิวๆนะผม auto แบบชิวๆไป ลุยเพื่อนไปเลย กดเร่งความเร็วซะหน่อยครับสามารถ skip ได้นะครับถ้าใครไม่อยากดูเนาะแต่ผมเนี่ยอยากจะดูนะเพื่อ ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามันเป็นยังไง <laughs> เป็นไงตาไตเราก็แบกไง ยิงรัวๆไป ตาไตเราก็ยิงทีละ3ไงนี่แอเรียลยิงไปดียิงไปดี ก็ยิงไปอีกทีนึงนะครับเรียบร้อยชนะใสๆนะ เรียบร้อยได้ 7,000 เนี่ย 7,000 เนี่ยสูงแล้วนะครับสูงขึ้น ก็พยายามเลือกที่คะแนนต่อสู้เยอะๆเนาะเราก็จะได้คะแนนเยอะนะเพราะว่าอันเนี้ยคะแนนต่อสู้มันน้อยเห็นไหมครับคะแนนต่อสู้มันน้อยเนี่ยผมก็เลยแบบได้แค่ 3,000 สู้ต่อเอานี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน มา สู้ได้5ครั้งต่อคนนะ ลุย ถ้าเราอยากข้ามเราก็กด skip ได้เลยนะครับนี่กด skip ได้เลยครับมันก็จะจบให้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมเนี่ยมันก็จะรัดให้เลยนะครับ ก็แค่เอาไอ้นี่มาชนกัน <laughs> ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันนะผมว่าดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูอีกระบบหนึ่งบ้างดีกว่านะครับก็คือถ้าเราสู้คนเดิมเนี่ยเราก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราลองสู้คนเดิมนะครับนี่นะมันจะสู้ได้5ครั้งนะอันนี้ผมสู้ไปแล้ว1ครั้งเนาะก็ สู้ไปอีก4ครั้งมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ สู้คนเดิมไปเรื่อยๆนะสู้ให้หมดทุกคนนะครับสำหรับ5คนเนาะก็สู้ให้หมดทุกคนไปเลย ยิงไป Strike Freedom เราแบกอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้วนะ Strike Freedom เนี่ยโอ้โห ระเบิดทัวร์ คีระระเบิดทัวร์ นะน้อง ซูเลต้า นะฮะเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับผม 7,000 เหมือนเดิมกดรีได้นะครับนี่เขาบอกว่าให้กดรีได้นะกดรีได้ครับเราก็รีเลยเราก็รีเลยนะผมรีตรงนี้เลย ไปเลย รีเนี่ยคะแนนเราก็จะลดนะครับถ้าเรารีอันนี้ผมทำให้ดูนะครับถ้าเรารีคะแนนเราจะลดนะ ก็พยายามสู้ให้ครบ5ก่อนแล้วค่อยรีได้ 8,000 นะผมถือว่าเยอะกว่าเมื่อกี้สู้ได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยเราก็ไปต่อจนกว่าจะถึง 20,000 นะครับ ไง 20,000 แล้วนะครับ ขึ้นเป็น silver แล้วนะครับผม ขึ้นเป็น silver แล้ว รับของ ได้ 1,000 เหรียญนะฮะ เขาก็จะรีให้ใหม่หมดเลยนะเขาจะรีแบบ stat ให้ใหม่นะแล้วก็สู้ไปเลยนะ 80,000 โอ้ชิวๆอ่ะขอเจอกับ Strike Freedom หน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าใครจะเก่งกว่ากันนะเฮ้ยนี่มัน3ดาวโอ้โหเกินไปพี่ผม2ดาวเองนะเดี๋ยวนะแอบเติมตังค์ดีกว่านะผม <laughs> เดี๋ยวเติมตังค์ปลดดีหรือเปล่านะเดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะเอาแบบแต้มเนี่ยแต้มจาก Master League เนี่ยไปซื้อที่ปลด UR อีก1ดาวนะมาปลดให้Strike Freedom เพราะเนี่ยบัญชีนี้ผมยังไม่ได้เติมตังค์เลยนะ นี่คือสายฟรีแบบฟรีจ๋าเลยไง มาซูเลต้าขอดูหน่อยนะครับว่าเราจะโหดขนาดไหน เฮ้ยทำไม Freedom เรามันไม่ใช้ ulti วะถ้ามันใช้ ulti นี่คือแบบแตกไปแล้วนะ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เรียบร้อย Strike Freedom 3ดาวไม่ได้เล่น งับไปดิ skill นี้เราก็อัพมาแบบเต็มไง เลเวล4ป่ะวะ <laughs> จะจำไม่ผิด ฟาดทีเดียวคือแบบหายหมดนะครับเฮ้ย 14,000 สกอร์ 14,000 14,000 MVP ป่ะโฟเฟม โหดโหดตึงๆ เดี๋ยวเราไปบู๊คนอื่นบ้างนี่ดีกว่าเจอกับเซซึนะ FCA นะครับผมหรือว่า Exia ลุย อยากรู้ว่า Exia 9จะเก่งหรือเปล่ามาขอเจอหน่อยสู้ Strike Freedom เราไม่ได้ไงลูกตัวอวยของพี่จีนเรานะแก๊งชาวจีนนี่คือแบบเขาชอบนะแบบ Strike Freedom อะไรพวกตระกูล Destiny อะไรพวกนี้นะตระกูลแบบ ซีดไงซีด Gundam ซีดอะไรเขาชอบนะ แต่ผมไงผมชอบนี่ไง ซูเลต้านะ เอเรียวนะครับผม แต่ตู้ยังไม่มานะครับก็ เล่นไปก่อน <laughs> เล่นแบบไม่มีดาวไปก่อนนะ ยิงไปครับไม่ตายด้วยเป็นไงไม่มีดาวนะ เอาว่ะเอาเรื่องว่ะชนะเฉย ไปต่อนะผมก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆได้ ก็ rank Gold แล้วนะครับ rank Gold แล้วอย่างรวดเร็วเล่นง่ายอยู่นะครับอันนี้คือแบบ เล่นง่ายมากนะผมว่า PVP แบบเป็น PVP ที่ง่ายมากถ้าเรามีหุ่นที่มากพอ และเลเวลของหุ่นที่มากพอนะครับผมว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะฮะ อันนี้ก็120,000เดี๋ยวลุย120,000ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเซต้านะคนนี้เขาเซต้านะครับ เซต้าแบบ UX นะครับผม ไม่ใช่ UX ดิ EX เราก็ไปลุยเซต้า EX เลยนะครับผมนี่คนนี้นะครับเจอ meta ปัจจุบันซะหน่อยนะผม meta patch ที่แล้วกับ meta ปัจจุบันมาเจอกันนะครับแต่ผม2ดาวอ่ะโทษทีลุยดูดิ160,000กับ120,000ใครจะแตกนะครับ มาหุ่นเรายังไงก็ easy อยู่แล้ว แต่จริงๆอ่ะผมอยากลองเล่นนี่นะแบบ สายยืนอ่ะสายแท้งอ่ะ ปล่อยไอ้นี่บ้างดากูนโอ้โห หัวก็ไม่แตก หัวไม่เคยจะแตกเรียบร้อยโดนสไตล์ ซูเลต้าก็ไม่ใช้บิดเฮ้ยถือว่าผมอัพ เฮ้ยมันหิวมันหิว
私もすでに
หิวบ้างเด
覚悟はできています。
ฟาดไป เขาใส่ mobility มาเนี่ยเฮ้ยถือโหดว่ะ เขาเล่นแบบสายเนี่ยสายแบบว่า support อะ support ยิงอะ แต่ก็สู้โกเฟมผมไม่ได้โกเฟมผมเก็บนิ่มนะฮะ เนี่ยลุมดิครับลุมว้า อย่าตาผม ยิงมาไม่เคยจะใช้ ulti โอ้โหนี่ต่อไม่ให้ใช้ ulti ด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าเล่นแบบว่าเล่นแบบ auto นี่แบบไตฟรีดอมผมแทบไม่ได้กด ulti เลยนะถ้า PVP ตึงจัด ลุยตัวเดียวได้ 20,000เรามาดูนี่ว่าไอ้แต้มเหรียญพวกนี้นะครับรับยังไงเนาะก็มาดูที่ reward นะครับผม reward สำหรับโปรโมชั่น reward เนี่ยก็จะได้จากการไต่ rank ขึ้นไปแบบเมื่อกี้นะครับผมเปิดกล่องไปเรื่อยๆเนาะต่อไป season reward เนี่ยต้องรอให้ครบ7วันนะฮะหรือว่าหมด season ไปเลยนะครับหมด season แล้วเขาจะน่าจะแจกมาให้เรานะถ้าเราไปถึงตรงนี้นะครับถ้าเราไปถึงตรงนี้เราก็จะได้ประมาณ1,000 เหรียญก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่พอสำหรับการซื้อไอ้นี่นะเนี่ยไม่พอสำหรับการซื้อเฟืองนะครับเฟืองของ UR นะเศร้าๆไปนะก็ต้อง2 season นะครับก็ต้องเก็บสะสมไว้เรื่อยๆแต่ส่วนเหรียญเนี่ยก็เอามาซื้อของตรงนี้ได้เลยก็จะแนะนำให้ซื้อ skill แล้วกันนะครับ skill อันนี้จะเอาไว้อัพพวก skill level 5ของ UR เนาะอันเนี้ยก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับประมาณนี้นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยเลยครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ